สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้ศุกร์ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองของวันเมื่อวานนี้ ราคา gold spot ร่วงลงแรงเลยนะครับ ลงมาเคลื่อนไหวแถว หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ นะครับ โดยประมาณก่อนที่จะดีดขึ้นมาในช่วงเช้าเล็กน้อยนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าไปยังไงต่อคืนนี้จะมีตัวเลข พี ซี อี นะครับ น่าสนใจทีเดียว เดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณมงคลนิมิตภาค เทรดเดอร์ของทาง GCAP GOLD นะครับ ไปดูมุมมองของทาง GCAP ว่าจะแนะนำกลยุทธ์การลงทุนอย่างไรดี แล้วก็แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นจะเป็นอย่างไรนะครับสวัสดีครับคุณมงคลครับ
ผม สวัสดีครับ
โอ้เมื่อคืนอยู่ดีๆก็ร่วงลงมาแรงๆเลยนะครับ
ครับผม
มองยังไงต่อดีครับ
ก็ดูทรงนะครับก็หลังจากที่ตัวเลขเมื่อวานเนี่ยออกมาค่อนข้างดีนะครับก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่ที่ราคาทองเนี่ยจะโดนกดดันลงมานะครับผมแต่ก็ยังคงอยู่ในกรอบนะครับอย่างเมื่อวานเนี่ยก็ถ้าเกิดเราใครดู
อืม
trend line ดีๆเนี่ยมันเทียบกับ high high เดิมวันก่อนที่ประมาณหนึ่งเก้าแปดเจ็ดเนี่ยมันก็มีขึ้นไปนิดเดียวประมาณหนึ่งเก้าแปดสอง
อืม
เก้าแปดสอง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ หนึ่งแปดสองแล้วก็ถูกเทลงมานะครับผมก็ถ้าเกิดเล่นอยู่ในกรอบเนี่ยก็ยังมองว่านะครับจุดที่จะเข้าซื้อได้เนี่ยก็ยังเอ่อยังแถวน่าสนใจจริงๆเนี่ยก็อยู่ประมาณสักสี่สิบแล้วก็ประมาณถ้าไล่ตามแนวรับเนี่ยก็ประมาณหนึ่งเก้าสามศูนย์ถึงหนึ่งเก้าหนึ่งห้านะครับก็คิดว่าน่าจะไม่หลุดไปไกลเท่าไหร่
อืม อือฮึ
นะครับผม
แต่แรงขายเมื่อวานเยอะมากจริงนะ
ก็ ครับผมก็ก็ข่าวว่าออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม
ครับผม
คืนนี้มี พี ซี อี อีกล่ะ มองยังไงดีครับ
ก็คงต้องจับตาดูล่ะครับแต่ว่าตัวเลขเงินเฟ้อพวกอาหารกับพลังงานมันก็จริงก็ที่มีปรับขึ้นมานะก็อาจจะมีผลกับตัวนี้ให้ออกมาสูงขึ้นก็ได้เพราะฉะนั้นเกิดสูงขึ้นก็คงต้องไปดูต่อไปว่าเฟดจะมีแนวโน้มยังไง
อืม อืม
ครับผมเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเขาก็ออกมาเขาก็ไม่ได้ฟันธงว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตลาดค่อนข้างที่จะให้น้ำหนักว่าเฟดเนี่ยจะมีการคงอัตราดอกเบี้ยไม่ขึ้นไปกว่านี้แต่สุดท้ายแล้วเฟดเมื่อวานก่อนออกมาเจโรออกมาพูดก็ยังคงกักเหมือนเดิมว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเลขที่จะเกิดขึ้น
อืม อืม อืม
ซึ่งถ้าเกิดดูตัวเลขที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะขึ้นต่อ
แต่ตัวเลขเงินเฟ้อมันน่าจะขึ้นเดือนหน้าป่ะครับคุณต้อมไอ้คุณมงคล เพราะว่าราคาอาหารกับพลังงานเนี่ยมันมันเพิ่งมีเอฟเฟกต์กันประมาณช่วงสักกลางเดือนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับก็แต่ก็คิดว่าแต่เอาจริงก็ก็ถ้ามองข้ามช็อตไปก็น่าก็อาจจะต้องดูแหละครับแบบนี้ตัวนี้ก็ต้อง
อือฮึ
ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่เฟดว่าแต่เฟดว่าทูก็ก็ก็ตั้งเกือบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะที่มองว่าเฟดจะจะคงดอกเบี้ยในเดือนหน้า
ก็ เรา ครับก็เอาจริงมันเป็นแค่ตัวคาดคะเนครับมันเปลี่ยนได้ทุกเมื่อจริงๆเพราะเราก็เคยเห็นอยู่ว่าอยู่ดีๆจาก
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็
<laughs> ครับ
ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว
อ่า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 
ก็เป็นแค่ indicator ได้ระดับหนึ่งแต่ว่าพอถึงจริงๆแล้วต้องดูว่าใกล้ๆแล้วเนี่ยมันจะออกมาแนวไหนซะมากกว่า
อืม อืมดูข้อมูลใช่ไหมข้อมูลจริงว่าจะเป็นยังไงใช่ไหม
ครับผมใช่ครับดูดูไล่ดูข้อมูลดีกว่าแล้วถ้าเกิดเอ่อ เราก็คาดคะเนได้นะครับ ถ้าเกิดว่ายังพวกตัวเลขเอ่อพวกค่าใช้จ่ายต่างๆมันเพิ่มขึ้นน่ะมันก็พอมันก็พอเห็นได้ยังครับ
อืม
เอ่อใช้คำว่าอะไรประมาณการได้แหละครับ
อืม ๆ ๆ
ครับผม
อย่างงี้ พี ซี อี คืนนี้คาดการณ์ยังไงครับ จะลดหรือ จะลดขึ้น จะลดลงหรือเพิ่มขึ้นอะครับ
เอ่อ พี ซี อี ได้อย่างที่เอ่อพี่หนุ่มบอกนะครับ ก็อาจจะยังไม่สะท้อนอะไรมากในครั้งนี้นะครับ แต่ก็
อืม
เอาเป็นใช้คำว่าดูตามไอ้นี่จะดีกว่านะครับ ก็คงไม่ไปฟันธงว่ามันจะลงหรือจะขึ้น แต่ก็ตัวเลขก็ออกมาลดลงนะครับ
อืม อืม
ครับผม
แล้วกรอบจะลงทุนจะยังไงดีครับ
กรอบการลงทุนราคาไทยเนี่ย ผมยังคงมองอยู่สักประมาณสามหนึ่งแปดร้อยเนี่ยก็คิดว่าเล่นระยะยาวก็น่าสนใจอยู่
อืม เข้าซื้อได้ใช่ไหมครับ
แต่ประเด็นอีก ใช่ครับก็ยังคิดว่าน่าเข้าซื้อได้อยู่ เพราะว่าประเด็นสำคัญอีกส่วนหนึ่งตอนนี้เนี่ยต้องดูเรื่องของค่าเงินบาทค่อนข้างที่จะ
โอ้โฮ ผันผวนมากเลยเนาะ
ใช้คำว่าหนักหน่วงมากๆครับ ตอนนี้เงินบาทค่อนข้างหนักหน่วงมากๆวันหนึ่งวิ่งกันสามสิบสี่สิบตังค์มันก็
อืม อืม
ค่อนข้างโอเวอร์ไปนิดนึงนะ เพราะโดยทั่วไปแล้วปกติแล้วผมว่าเงินบาทมันไม่ควรจะเหวี่ยงขนาดนี้
ครับ อืม
เพราะว่าแบงก์ชาติควรจะมีเข้ามาเข้ามาทำอะไรสักอย่างถ้าเกิดว่ามันเหวี่ยงเยอะๆ
อืม
แต่กลับกลายเป็นว่าช่วงนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นเพราะช่วงเปลี่ยนถ่ายรัฐบาลหรือเปล่า มันก็คงไม่มีนโยบายเข้ามาเอ่อประคองเงินบาทหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ มันก็เลยทำให้
อือฮึ
ตัวถ้าจะสังเกตดูในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหวิ่งกันห้าสิบสี่สิบห้าสิบตังค์หกสิบตังค์ต่อวัน ซึ่งมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น
อืม ทองไทยก็กรอบ สามหนึ่งเจ็ดร้อย แปดร้อย นี่ซื้อได้เนาะครับ
ครับผมผมว่ายังมีความน่าสนใจอยู่นะสามหนึ่ง
อือฮึ
แปดร้อยถ้าเข้าแปดร้อยไปแล้วไปถัวอีกทีก็ประมาณเจ็ดห้าศูนย์แล้วอีกทีหนึ่งเนี่ยก็อ่ะแปดแปดร้อยเจ็ดร้อย
ครับ
แล้วก็อีกทีหนึ่งห้าร้อยไปเลย ถ้าเกิดว่ามันจะลงจริงๆแต่ผมว่าส่วนตัวก็คิดว่าน่าจะลงไม่เยอะครับ
อืม แล้วทำกำไรแถวไหนดีครับ
Take profit เหรอครับ ถ้ารอบจริงๆ
อืม
ถ้าเห็นจริงๆเนี่ย ผมว่าสักสามหมื่นสองพันนะถ้าเกิดใคร
อ๋อ ถ้ารอได้นะ
ใช่ ถ้าเกิดใครรอได้ ถ้าเกิดยังคิดว่าอยากได้อยากอ่าใช้คำว่าอยากได้เงินด่วนก็ถ้าสามหมื่นสองครับก็น่าจะแถวนั้น
<chuckles> ครับ
แต่ถ้าเกิดจะถือยาวเนี่ยมันก็น่าสนใจอยู่ เพราะว่า
อืม
อ่าปัจจัยรวมๆอ่ะมันผมไม่ค่อยเห็นข่าวที่สามารถจะกดทองได้นะหลังจากนี้
อืม
มันก็จะมีแค่เรื่องขึ้นดอกเบี้ยได้อีกทีหนึ่ง
อือฮึ ครับ
แล้วพอหลังจากนั้นอ่ะผมว่าก็น่าขึ้นดอกเบี้ยยากแหละ
ครับ แล้วโก
ปัจจัยอีกอันหนึ่งก็
อืม
ปัจจัยอันหนึ่งก็สงครามก็คิดว่าน่าจะยืดเยื้อต่อ
ครับ
น่าจะไม่กดดันทองเร็วๆนี้ครับ
อืม Gold Spot ล่ะครับ กรอบเท่าไรดีครับ
Gold Spot นะครับ ก็ถ้าเกิดจะว่าจริงๆประมาณอย่างที่บอกครับ ประมาณถ้าไม้แรกที่อยากจะเข้าเนี่ย safe safe ผมว่าอยู่ประมาณหนึ่งเก้าสามห้าไม้ที่สองประมาณหนึ่งเก้าหนึ่งห้าครับหลุดพันเก้าครับ
อ๋อ อือฮึ สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ นี่เข้าได้ไหม
สี่ศูนย์
หรือว่ารอกว่านั้น
อืม ที่จริง
มัน channel channel มันอยู่เท่าไหร่อะครับคุณมงคล
สี่ศูนย์ channel ตอนนี้เหรอครับเออผมเห็น
หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ถึงเท่าไหร่
เอ่อที่จริง สี่สิบ วันก่อนมันมันเป็นแนวรับอยู่ประมาณสี่ห้า
อ๋อครับ
หลุดไปหน่อยนึง
อ่าอ่าอ่า
สี่ห้า เป็นแนวรับ แล้วก็ดูว่ามันจะเด้งขึ้นในสักเท่าไหร่ ปรากฏมันขึ้นมาเด้งมาชน อี เอ็ม เอ สองร้อย วัน อ่ะ เป็นสักสี่อ่ะเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ถ้าใครเทรดรายสี่ชั่วโมง
ที่ไหนครับ ประมาณ
รายเอ้ยรายสี่ชั่วโมงครับผม
ประมาณกรอบเท่าไหร่ครับหนึ่งเก้าเท่าไหร่ฮะ
ก็ เอ่อถ้ากรอบจริงๆก็ประมาณ หนึ่งเก้าสามห้า ไปจนถึง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ครับ
อ่าโอเค
กรอบที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ถ้าเบรกไปก็น่าสนใจอยู่ว่า จะขึ้นได้ยาวๆ เพราะคนก็มองเอาจริงคนมองขึ้นเยอะมาก
บาย buy at อะไรครับ buy at ย่อ buy หรือเด้ง sell ครับ
ย่อ buy ครับ
ย่อ buy เนาะ
ใช่ครับผม
โอเค
ค่อนข้างแบบย่อ buy น่าจะดีกว่า
ได้ ได้ครับขอบคุณครับมงคลครับ
ครับผมได้ครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องขอบคุณคุณมงคลนิมิตภาคเทรดเดอร์ของ GCAP GOLD นะครับที่มาร่วมแบ่งปันข้อมูลกันในวันนี้ตัวเลข Gold Spot ก็เคลื่อนไหวรุนแรงกันพอสมควรนะครับไม่มั่นใจว่า FED จะเอายังไงขนาดที่ค่าเงินบาทของไทยอย่างที่คุณมงคลบอกครับเหวี่ยงแรงมากนะครับวันหนึ่งสี่สิบตังค์ห้าสิบตังค์เนี่ยส่งผลต่อราคาทองคำไทยกันพอสมควรก็ต้องระมัดระวังกันนะครับในการลงทุนช่วงนี้รอได้ก็รอให้ถึงชัวร์ๆนะครับตามแนวรับแนวต้านที่คุณมงคลให้ไว้ก็น่าจะเป็นจุดที่ปลอดภัยทีเดียวอันนี้ก็คือข้อมูลที่ทางโกลาหยิบยกมาฝากกันในช่วงนี้นะครับถ้าชื่นชอบฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทางต่างๆของโกลาเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ